สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ วันที่2กับการอยู่จุด ติดเขา ที่ที่น่ากลัว <laughs> ชาวบ้านเขาไม่ให้ พักหน้างานครับเขาให้ออกไปข้างนอก ผมว่าจะทำงานกลางคืน เขาบอกว่าไม่ต้องหรอกเขาว่า <laughs> ออกไปข้างนอกครับ เขาให้เข้ามาแค่กลางวันครับกลางคืนเขาไม่ให้อยู่ แต่ผมว่าจะอัดถึงสักประมาณ2 ทุ่มแล้วก็กลับครับ กับงานกั้นคลอง โอ้ไม่ได้หิน ตัวนี้ อยู่จุดสูงสุดครับตัวนี้ อยู่บนเขา เขาสอยดาว แต่มันอยู่ฝั่งคิชฌกูฏครับ ชาวสวนผลไม้ มีแต่ทุเรียนนะครับ อยู่ในป่า <laughs> โอ้โห เจ้าแคววอง มันหลอครับ ยังไม่มีสลักใส่ ถ้าไม่มี ฟันอย่างนี้ก็เสี่ยงกับการที่เหงือกบุ้งกี จะบินจะอันนี้ครับสึก ทำให้เราใส่ฟันไปหลวมครับแต่มันเลือกไม่ได้ครับ <laughs> จอดไม่ได้ เพราะว่าเราเร่ง เราไม่อยากอยู่จุดนี้นานครับ อีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับจุดนี้ แล้วก็ขยับไปอีกใกล้ๆตรงนี้แหละครับ5จุดอยู่ในเขตตรงนี้ครับ กับงานกั้นคลอง ขุดในน้ำก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยครับ <laughs> มองไม่เห็นหรอกครับ อาศัยความรู้สึกเอา เรารู้สึก มันก็เหมือนกับเรา <laughs> ใช้มือตัวเองแหละครับขับไมโคร อาศัยความรู้สึก <laughs> โอ้มีแต่หินเลยข้างล่าง งมเข็มในมหาสมุทร แปซิฟิก ก็ชาวบ้านเขาไม่ให้เรา อยู่ในพื้นที่กลางคืนก็ได้ออกไปข้างนอกครับ ไปพักศาลาหมู่บ้านก็มี Wi-Fi ก็พอได้ อัปโหลดคลิปให้ดูอยู่ครับ ตอนแรกผมคิดว่าแต่ เขาให้อยู่ข้างในนี้เขาบอกว่าไม่ให้อยู่ข้างในครับ มันอันตรายครับก็เลยได้ออกไป พักอยู่กับศาลาหมู่บ้านครับ มี Wi-Fi มีอะไรเราก็พอได้อัปโหลดคลิปให้เพื่อนๆ ชาวรถขุดได้ดูครับ ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ